ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม คน น่ารัก นะครับผม งั้นก็เข้าไปกันเลย ไม่ต้องอ่านละ โอเค เราจะรอนะครับ โอเค ผมเลยประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับผมอันนี้สองทุ่มครึ่ง โอเค โอเคเพิ่งโหลดไมค์แก้วนะครับผม ยืดทำไมผมเล่นเป็น เคยเล่น ไม่ต้องถาม ไฟกูยังใช้ ไอ้กูบอกอะไรมึงไอ้กูบอกอะไรมึงได้ไหม โคตรแสบตาเลยว่ะ ไอ้สัส ไปไกลๆเลย ไปไกลๆไปไกลๆ กูเริ่มหลอนละ ไปเอ้ยหนูกูเริ่มเสียวกับมึงละ ไปยังวะ มาได้ทุกเมื่อ มาได้ทุกเมื่อ ไอ้เชี่ยนี่ ตามอาฆาตกูอยู่ได้
แอนเอ้ย
เอาล่ะ
ไอ้เธอไปแล้วนะ
กูยังอยู่ห้องนี้อยู่เลย เดี๋ยวเอาดูใหม่ทีดิ ทำไมฉันต้องการคุณทำไมคุณไม่กลับมา ผมทำไม่ได้เขาขังผมไว้ผมจะพยายามแล้ว เอามันนะ ฉันต้องการคุณทำไมไม่กลับมา ผมทำไม่ได้ เขาขังผมไว้ผมพยายามแล้ว กูทำเสียงยัง ใครเปิดวะใครเปิดวะ อ๋อ ดู โอ้มาได้ทุกเมื่ออีสัตว์ มาไม่เยอะ